สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิกกี้ ชนะชัย Chanel นะครับ วันนี้นะครับผมเป็น vlog แรกนะครับของการทำคลิปนะครับผม ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในช่วงที่ว่างเว้นจากการทำงานนะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาเข้าสวนกันครับผม วันนี้ สวนเราจะมาดูต้นไม้เรา บ่แม่นมอดม้วยมรณังสังฆังมรณาแล้วติ ถึงแล้ว บรรยากาศเช้านี้นะครับผม ประมาณ 21 องศา ถือว่าไม่ร้อนเกินไป แล้วก็เย็นสบายนะครับ ว้าว ต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาปลูกอีกอยู่ ฟึบฟึบฟึบ มันก็จะเป็นการถ่ายแบบเรื่อยเปื่อยไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร ต้นไม้นี่ไงที่เราปลูกไว้ ขออนุญาตไปเปิดน้ำก่อนนะ ไปเปิดน้ำ ไปเปิดน้ำ เปิดหรือยัง โอเค เราต้องปิดตรงนี้ก่อน เพื่อให้น้ำเราไหล ไม่งั้นน้ำจะไม่ไหล เพื่อให้น้ำไหลไปข้างบน นี่นะครับ แดดมันยังไม่ออก มันก็เลยยังไม่ เพราะว่าเราใช้น้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ บ่ได้มาสวน ตายแล้วผักไส้ข่อย สุกเบิดแล้ว เว้ย มาเสียดายแท้เนาะ ว้า ยอดอัน ผักคะแหม ปื๊ด พุ้นน่ะ กินกับตำบักหุ่ง พุ้นน่ะ คือบ่ได้เอามีดมาบัดนี้ เบิ่งมีดอยู่เถียงนาก่อนเด้อ ตายแล้ว ตาย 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 ตายแล้ว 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 อ้าว ได้อยู่นิดเดียว เว้ย ก็บ่มีมีดบาดเด้ ดูนั่น เราจะเห็น ปลา ปลานิล ตายแล้ว เฮ็ดจั่งใดดี คุถังก็บ่มี คุถังกะละมังซ้อน คุถังไปไสเนาะ นี่คือปลูกแบบธรรมชาติเลยเลยครับ แบบมันก็มีบ้างยาศัตรูพืช เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะไม่ได้กิน ว้าว นี่คือ corn เราเห็นบัวรดน้ำแล้ว เราต้องไปรดน้ำต้นไม้ก่อน เพราะว่าเราปลูกต้น อะไรนะ ต้นดอกจานบานแล้วทั่วท้องนา แต่ว่าอีกหลายปีอยู่ ของผมจั่งสิใหญ่ เพราะว่าเราเพิ่งเอามาปลูกนะครับ เพราะฉะนั้น พ่อว่าเลาเอาไปปลูกไว้ไสบุ เราต้องย่างนำหามันก่อน เพราะว่าบอกพ่อเอาไปปลูกไว้ท้ายๆสวน แต่อันดับแรกเราบ่ได้เป็นการเสียเวลา เราต้องเอาน้ำไปพร้อม แต่เราต้องย่างนำหามันก่อนเดะ ว่ามันอยู่ไส ท้ายสวนไสน้อบาด เด้อ ขออนุญาตวางบัวรดน้ำไว้ก่อน ขออนุญาตนำหาต้นก่อน อันนี้คือต้นยาสูบนะครับ งามแหน่บ่งามแหน่ เป็นการแบบแม่กลับมาปลูกในรอบหลายปีนะครับ อันนี้คือแบบปลูกให้น้องชาย เราย่างทางนี้บ่ นี่บรรยากาศดีมาก อันนี้ต้นยาง อันนี้น่าจะเป็นต้นยางนา มีกัน มาปลูกไว้ หาก่อนเด้อ ว่าเอาไปปลูกไว้ทางใดน้อ ปึ๊บ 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 ก็เดินไปเรื่อยๆ นะครับ อยู่ไสเนาะบาดนี้ พ่อเอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว แม่นบ่ ว่าแม่นคักๆ ล่ะ สุดท้ายปลายดอยพี้ เพราะว่าลาวปลูกไว้สองต้น เพราะว่าวันนั้นน่ะซื้อ มื้อนั้นน่ะซื้อมาสามต้น พ่อลาวบอกว่าลาวปลูกไว้สองต้น นี่ จั่งใดแน่เนาะ สองต้น หนึ่ง สอง นั่นต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง เห็นละ เราต้องย่างกลับขึ้นไปเอา ออกกำลังกายตอนเช้า รับวิตามิน มื่นลงนี่ซะ นี่ครับ ข้างๆ อันนี้ก็สิเป็นไฮ่อ้อยนะครับ แต่บ่แม่นของผม <laughs> ของเพื่อน อันนี้มีแต่ไฮ่ยาที่เป็นของเฮานะครับ อันนี้เป็นของเพื่อน เฮ้ย เราต้องไปเอาบัวรดน้ำมารดก่อน เพราะว่าพ่อลาวบ่ได้ต่อสายยางมาฮอดพี้นะครับ เราต้องเอาบัวรดน้ำมารดก่อน โว้ว โว้ว นี่ ในที่สุดเราก็ถึงบัวรดน้ำแล้ว โอเคครับ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเราจะไปรดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพ้อกันในคลิปที่ 2 นะครับ คลิปนี้มันยาวแล้วนะครับ